โซโลซันจิสองแม่ทัพกลุ่มหมวกฟางที่ต้องยก step กัปตันตนเองให้เหนือไปกว่าสี่จักรพรรดิเพื่อเข้าใกล้ในการเป็นราชาโจรสลัดและบททดสอบใหม่ที่ทำให้สองคนนี้จะต้องแข็งแกร่งขึ้นแน่นอนในการเจอกับคนระดับภาคีอัศวินเทพสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งและก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับก็แน่นอนแหละครับว่าสำหรับภาคเอลบาฟนี้นะครับก็นับได้ว่าเป็นหนึ่งภาคเลยที่เรานั้นจะได้เห็นการต่อสู้ที่ดุเดือดดุดันไม่เกรงใจใครอย่างแน่นอนนะครับและก็เป็นอีกหนึ่งภาคนะครับที่เรานั้นจะได้เห็นพัฒนาการแบบโคตรของโคตรก้าวกระโดดเลยของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางซึ่งโอเคทุกคนนั้นอาจจะโฟกัสนะครับที่ตัวกัปตันอย่างลูฟี่ว่าภาคนี้ลูฟี่ต้องเก่งต้องเทพแน่ๆในฐานะเทพนิกะหนึ่งในตำนานของชาวเอลบาฟแต่สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจเลยนะครับว่ากลุ่มหมวกฟางนั้นน่ะนอกจากลูฟี่มันก็มีโซโลซันจินี่แหละที่นับได้ว่าเป็นมือขวามือซ้ายคนสำคัญระดับแม่ทัพของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางและแน่นอนว่าก็คงจะได้ปะทะต่อกรกับภาคีอัศวินเทพแน่ๆแต่ก็ไม่รู้นะว่าจุดจบนั้นจะเป็นการปะทะนะครับจนถึงชัยชนะเลยหรือเปล่าแต่พวกเขานั้นจะได้รับประสบการณ์อย่างสูงมากๆในการต่อสู้ครั้งนี้เพราะการต่อสู้กับภาคีอัศวินเทพนั้นมันมีอะไรที่มากกว่าพลังมันต้องใช้เทคนิคแผนกึนต่างๆในการต่อสู้นะครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะแบบว่าเน้นเลยฮาคิต่อสู้รัวๆเลยนะครับเน้นท่านูนท่านี้พละกำลังในการต่อสู้แต่เห็นได้ชัดเจนเลยว่าการต่อกรกับภาคีอัศวินเทพนั้นมันมีอะไรที่เหนือไปกว่านั้นนะครับมันจะต้องใช้สมองที่เยอะมากๆวันนี้เราก็เลยจะมาพูดนะครับเกี่ยวกับประเด็นนี้กับศัตรูที่ถือว่าน่ากลัวเลยนะของกลุ่มหมวกฟางและพัฒนาการของโซโลกับซันจิที่เขาจะได้รับนะครับหากพวกเขานั้นสามารถผ่านในการต่อสู้กับคนระดับภาคีอัศวินเทพไปได้ตอนนี้ Farmhouse ได้ collab กับ Ragnarok นะครับเกมในตำนานในวัยเด็กของทุกคนแม้กระทั่งผมเองขนมปัง Farmhouse ที่เรากินกันมาตั้งแต่เด็กหลายรสชาติในตอนนี้นะครับเพียงแค่ซื้อขนมปัง Daily Farmhouse แซนด์วิชรสชาติใดก็ได้ได้รับเลย item code เมื่อเติมจะได้รับนะครับ Farmhouse Box หนึ่งชิ้นซึ่งเมื่อเปิดกล่องมาก็จะได้รับอีเวนต์ Farmhouse Coin และยังลุ้นรับนะครับชุดตุ๊กตาฟูมิฮัตสึอีกทั้งนะครับ costume อย่างโดคุงที่มีความสามารถสุดแกร่งแกร่งเลยสามารถนำโค้ดนะครับที่เราแกะซองมาปั๊บมันจะมีโค้ดให้เราเอาไปเติมได้ในเว็บไซต์ที่ผมแปะไว้ให้เลยหรือแม้กระทั่งนะครับอยากจะลุ้นเป็น quest รายวันก็สามารถทำได้เลยนะครับโดย เอ็น พี ซี ฟูมิฮัตสึที่เมืองพอนเทล่าหนึ่งหนึ่งสาม หนึ่งศูนย์สามมี quest ทั้งหมดสาม quest นะครับโดยสุ่มรับได้เลยหนึ่ง quest เมื่อทำสำเร็จและได้รับ อี เอ็กซ์ พี และอีเวนต์นี้ยังมี Chicken Egg ตอบแทนอีกด้วย rate quest ต่างๆทั้งหมดตามนี้เลยและผมต้องขอย้ำก่อนว่านะครับซื้อขนมปัง Farmhouse Daily Sandwich ทุกซองรับ item code พิเศษในเกม Ragnarok Online ตั้งแต่วันที่หนึ่งนะครับเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนถึง สามสิบ มิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือจนกว่าโค้ดจะหมดโดยโค้ดนั้นมีอายุตั้งแต่วันที่สามเมษายนปีหกแปดนะครับจนถึงสองกรกฎาคมปีหกแปดรายละเอียดต่างๆกิจกรรมต่างๆสามารถตามได้นะครับที่ Facebook ของขนมปัง Farmhouse และอย่าลืมนะกันนะครับว่าถ้าอยากจะกิน Daily Sandwich รสชาติอร่อยนะครับก็ Farmhouse เลยนะครับทั้งห้ารสชาติอย่าลืมที่จะกินกันล่ะ ก็อย่างที่เราได้เห็นเลยนะครับว่าโซโลกับซันจินั้นเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยสองคนนี้เนี่ยก็ไม่ค่อยจะถูกมือถูกขากันสักเท่าไหร่เจอหน้ากันนะครับก็แทบจะเตะจะถีบกันแล้วแต่ประเด็นเลยเนี่ยช่วงหลังๆแล้วกันเนาะเราเห็นได้ชัดว่าอาจารย์โอดานั้นพยายามพัฒนานะครับความสัมพันธ์ของสองคนนี้ให้ไปอีกระดับหนึ่งนะครับแหมพูดอย่างนี้เนี่ยเหมือนในสองคนนี้มันคบกันเลยนะคือที่ผมหมายถึงพัฒนาเนี่ยถึงแม้ว่าสองคนนี้นะครับจะด่ากันแทบจะตะถึงแม้ว่าสองคนนี้นะครับจะด่ากันเนี่ยปานจะด่าพ่อด่าแม่แล้วก็ตามทีเถอะแต่อย่าลืมว่าสองคนนี้นั้นก็ค่อนข้างไว้ใจนะครับกันและกันเนี่ยค่อนข้างมากเลยอะอย่างเช่นนะครับในภาควาโนะที่สู้กันในโอนิงาชิมะในตอนนั้นนะครับซันจิเนี่ยก็คิดว่าตนเองนั้นหลอนไปแล้วนะครับเหมือนกับว่านะครับถูกพ่อตนเองดัดแปลงจนไม่สามารถควบคุมตนเองได้และก็บอกนะครับกับโซโลเลยแหละครับว่าถ้าเขานั้นบ้าคลั่งจริงๆ feel แบบว่าจัดการไม่เลือกหน้านะครับหรือแม้กระทั่งจัดการคนในกลุ่มก็ขอให้โซโลนั้นจัดการในตัวของเขาซะสิ่งสิ่งนี้เนี่ยมันบ่งบอกได้หลายอย่างเลยอย่างแรกเลยซันจิไว้ใจว่าโซโลนั้นแข็งแกร่งมีดีพอที่น่าจะสามารถจัดการในตัวของเขาได้และก็เขาไว้ใจนะครับว่าโซโลนั้นจะสามารถทำภารกิจนี้สำเร็จนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่นะครับมันก็เหมือนเป็นความไว้ใจของทั้งคู่โซโลก็ไว้ใจในตัวของซันจินะครับ feel แบบว่าอ่ะถ้ารับภารกิจนี้มาก็จะทำให้สำเร็จมันก็เป็นเครื่องบ่งบอกว่าจริงๆแล้วมันเริ่มมีพัฒนาการนะกับความสัมพันธ์ของสองคนนี้ว่าทั้งสองฝ่ายนั้นต่างไว้ใจซึ่งกันและกันหรือการต่อสู้และกันนะที่เราได้เห็นนะครับที่ทั้งสองคนนั้นนะครับกลายเป็นโจโฉเนี่ยก็คือร่วมมือกันไปล่าอาหารนะครับให้กับโลกิก็จะมีท่าประสานในการโจมตีด้วยจริงๆท่าประสานนี้มันเคยใช้มาก่อนหน้านี้แล้วนะแต่มันก็เห็นได้ชัดเลยว่าจริงๆแล้วสองคนนี้เนี่ยถ้ามันมีการต่อสู้จริงๆเชื่อได้ว่าพวกเขานั้นก็พร้อมจะร่วมมือกันใช้ท่าประสานในการโจมตีเพื่อประสิทธิภาพและผลลัพธ์ที่ดีที่สุดและกันในการต่อสู้และจริงๆแล้วหากสังเกตดีๆนะกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนะครับไล่เลียงมาตั้งแต่เดดโรซ่าเลยนะกลุ่มหมวกฟางนั้นค่อนข้างจริงจังในการต่อสู้เนี่ยมากกว่าเมื่อก่อนค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็ค่อนข้างชัดเจนเลยตั้งแต่เอเคสมาจนถึงเอลบาฟที่แบบว่าโคตรของโคตรจริงจังนะครับคือก่อนหน้านี้มันจะมีติดลงติดเล่นบ้างแต่เห็นหลายครั้งเลยนะครับเช่นช็อตที่ลูฟี่นั้นมาปรึกษาโซโลเรื่องที่จะปล่อยโลกินะครับคือถ้าปกติก็คงห้ามนะใช่ไหมแต่โซโลนะก็เชื่อใจในตัวของลูฟี่อ่ะถ้าลูฟี่อยากจะปล่อยก็ปล่อยนะครับแล้วก็เชื่อด้วยว่าจะสามารถจัดการนะครับในตัวของโลกิได้มันก็คือความไว้ใจกันของเพื่อนนั่นแหละนี่เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมบอกบอกว่า กลุ่มหมวกฟางนั้นมันอยู่ในโหมดเอาจริงเอาจังมาพักใหญ่แล้วนะครับเพียงแค่ว่าทุกคนนั้นอาจจะมองว่าลูฟี่มันติดเล่นก็ตามทีเถอะนะครับเนี่ยแหละเป็นสิ่งหนึ่งที่เห็นว่าอ่ะมันเริ่มอยู่ในโหมดเอาจริงนะครับและกลุ่มหมวกฟางนั้นพร้อมพัฒนาตนเองขึ้นไปในอีกระดับหนึ่งเพราะพวกเขานั้นก็รู้ดีนะครับว่าตั้งแต่ในการต่อสู้โอนิงาชิมะแล้วว่าพวกเขานั้นต่อสู้อย่างหนักหน่วงนะครับและพวกเขาสามารถชนะได้แล้วก็ได้กลายเป็นกลุ่มจักรพรรดิแต่ก็เกิดการสูญเสียนะครับก็อย่างที่เราเห็นเลยนะครับมีการตายเกิดขึ้นมากมายเลยในภาควาโนะหรือเอเคสนั้นพวกเขานั้นก็ไม่สามารถปกป้องในตัวของเวก้าพังได้ พวกเขาเรียนรู้ประสบการณ์จากตรงนั้นนั่นแหละจึงทำให้การต่อสู้หลังจากนี้มันก็จะเป็นการใช้ประสบการณ์ในการต่อสู้และก็เป็นการต่อสู้ที่แบบโคตรเอาจริงเอาจังเลยและซันจิกับโซโลนั้นก็นับได้ว่าเหมือนเป็นมือซ้ายมือขวานะพวกเขานั้นนะครับต้องพัฒนาตัวเองไปนะครับในระดับที่ต้องใกล้เคียงให้ได้ที่สุดให้มากที่สุดนะครับเข้าใกล้ในตัวของลูฟี่นะครับถามว่าทำไมถึงมันสำคัญขนาดนั้นยกตัวอย่างง่ายๆกลุ่มโรเจอร์จะเห็นว่าซิลเวอร์เรลี่หรือแม้กระทั่งกาบันนั้นจริงๆฝีมือก็ระดับไม่ธรรมดาพวกเขายก step ตัวเองขึ้นไปเพราะว่าต้องช่วยเหลือกัปตันของตนเองและยิ่งในอนาคตเนี่ยกลุ่มหมวกฟางโซโลซันจินั้นเนี่ยจะเป็นส่วนสำคัญแน่ๆในการต่อสู้เพราะเดี๋ยวนะครับก็ต้องเจอนะครับตัว top top ตึงๆนะครับของฝั่งรัฐบาลโลกเนี่ยที่มากไปกว่าภาคีอัศวินเทพเดี๋ยวก็ต้องเจอเหล่าห้าผู้เฒ่าเจอจอมพลเรือนะครับเจออาท่านอิมอะไรก็แล้วแต่ซึ่งกว่าจะไปถึงจุดนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีสองคนนี้แหละโซโลกับซันจิเนี่ยที่จะต้องเป็นคนนะครับคอยสู้เคียงข้างในตัวของลูฟี่คือจะให้ลูฟี่นั้นผลักดันตัวเองคนเดียวและไปต่อกรคงเป็นอะไรที่มันใช่เรื่องมากๆมันเป็นสิ่งที่โซโลกับซันจินั้นต้องช่วยเหลือกัปตันของตนเองและการที่ได้เจอนะครับภาคีอัศวินเทพทั้งสามคนในตอนนี้อันนี้เรายังไม่ add on นะครับแชมล็อกเข้าไปนะก็คือกุนโกะกิลลิงแฮมแล้วก็ซอมเมอร์เนี่ยแต่ละคนนั้นเนี่ยมันแข็งแกร่งอยู่แล้วด้านการใช้ฮาคิเชื่อว่าพวกนี้มันแกร่งอยู่แล้วนะครับระดับเป็นหนึ่งในภาคีอัศวินเทพแต่มันน่าสนใจตรงพลังของพวกเนี่ยมันล้วนแล้วแต่เป็นพลังเชิง concept ที่แบบโหดๆทั้งนั้นเลยไออย่างเจ้าซอมเมอร์อย่างเงี้ยก็คือสามารถสร้างหนามมาได้มันดูเป็นพลังที่มันก็ดูไม่ได้เก่งอะไรนะแต่คุณยิ่งรักนะครับก็คืออยากจะปกป้องใครคุณนั้นก็จะโดนพลังนั้นมากขึ้นไปกว่าเดิมหรือแม้กระทั่งนะครับไอ้พลังนี้เนี่ยที่ใส่ในตัวของซอมเมอร์เหมือนกับว่าโซโลนั้นจะไปจับตัวซอมเมอร์ก็ยังไม่รู้ได้ซ้ำนะว่ามันมีเงื่อนไขอะไรหรือเปล่าทำให้โซโลนั้นไม่สามารถจัดการซอมเมอร์ได้คือถ้าหากเรามองแบบผิวเผินนะอ่าสมมุตินะซอมเมอร์ไอ้พลังเนี่ยมันจะต้องแบบมีเงื่อนไขว่าจะถ้ารักมากมันจะเจ็บมากใช่ไหมมันก็ดูแบบอ้าวอย่างนี้ก็โจมตีเจ้าซอมเมอร์ไปเลยสิเราไม่ได้รักไอ้ซอมเมอร์อยู่แล้วเนี่ยกระทืบตายคาทีนยังได้เลยด้วยซ้ำมันก็อาจจะดูง่ายแบบนั้นแต่จริงๆมันก็ไม่ได้ง่ายแบบนั้นไงมันก็คงมีเงื่อนไขพลังบางสิ่งบางอย่างของเจ้าซอมเมอร์หรือแม้กระทั่งพลังของเจ้ากิลลิงแฮมนะครับที่เนี่ยก็คือทำให้คนหลับแล้วก็เอาความกลัวนั้นเนี่ยมาเป็นสิ่งที่เป็นจริงนะครับเพื่อมาเป็นการต่อสู้ซึ่งมันก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่ถือว่าโหดพอตัวเลยนะในการต่อสู้ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ใช่ว่าลูฟี่โซโลหรือซันจิอ่ะเราพูดไปสามคนรวมไปเลยเนาะพวกเขานั้นมีฮาคิเราจะสามารถจัดการได้มันต้องใช้กลืนใช้มันสมองตนเองในการแก้ทางในการต่อสู้อย่างโซโลนั้นจะเข้าดุมๆไปเหมือนสมัยก่อนอ้าวเน้นพละกำลังอย่างเดียวในการโจมตีมันก็ทำให้สามารถทำได้หรอกครับมันแบบนั้นเนี่ยมันก็เหมือนไปตายฟรีๆเท่านั้นแต่การใช้สมองในการต่อสู้มันจะเป็นอีกหนึ่ง step ที่เราจะได้เห็นนะครับว่าอ่ะโซโลจะพัฒนาตนเองไปยังไงเมื่อเจอศัตรูนะครับในรูปแบบนี้นะครับและเผลอๆเนี่ยบางทีเจอศัตรูนั้นที่มีพลังการตั้งรับที่มันแข็งแกร่งอย่างเนี้ยมันจะทำให้โซโลนั้นเนี่ยรู้วิถีทางและการในการโจมตีที่ทะลุไปให้มันแรงมากยิ่งขึ้นหรือการตั้งรับนะครับที่ผมมักพูดเสมอว่าโซโลเป็นคนที่ตั้งรับเนี่ยเป็นจุดอ่อนมากๆเลยนะครับเฮียแกเจ็บทุกภาคเลยมันก็อาจจะมีการพัฒนาจากการต่อสู้กับเจ้าซอมเมอร์โอนนี้ก็เป็นไปได้นะครับหรือการที่ซันจินั้นได้เจอกับกิลลิงแฮมหรือกุนโกะก็ได้นะครับมันจะมีแบบว่าวิถีทางในการต่อสู้ ซันจิเนี่ยโอเคเราจะเห็นว่านะครับเฮียแกนั้นโคตรแกร่งเลยในตอนนี้นะครับร่างกายเหนือมนุษย์ไปแล้วจะเรียกว่าอะมนุษย์เนี่ยมันก็ดูรุนแรงไปนะเอาเป็นว่าเหนือมนุษย์ปกตินะครับการโจมตีที่มันรุนแรงมากๆแต่นะครับถ้าเจอศัตรูสไตล์แบบเนี้ยที่มีแผนการต่อสู้นะครับที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วก็ยากแก่การต่อกรซันจินั้นก็ต้องใช้มันสมองของตนเองในการต่อสู้และก็จะเป็นการช่วยนะครับพัฒนาซันจิไปในรูปแบบที่เขานั้นไม่สามารถทำได้อะอย่างเช่นนะครับไอ้ดึงความกลัวมันสามารถดึงความกลัวนะครับจากคนอื่นมาก็ได้หรือนะครับดึงความกลัวนะครับของซันจิมาก็ได้ถ้าเขานั้นสามารถล็อกเป้าไปที่ซันจิหรือมีบางสิ่งบางอย่างละกันนะครับที่ทำให้เนี่ยมันเหมือนสร้างความปั่นป่วนอ่ะลองนึกสภาพเอาพวกนี้มาเยอะๆมาในการรุมในการต่อสู้ต่อให้ซันจิจะแกร่งแค่ไหนนะครับมันก็ยากมากๆที่คนเรานั้นจะต่อสู้นะครับกับสิ่งที่ตนเองกลัวหรือบางทีคนอื่นกลัวนะครับแต่มันเป็นความแข็งแกร่งในระดับสูงจึงนับได้ว่าเนี่ยมันเป็นสิ่งหนึ่งที่เราได้เห็นเลยนะครับว่าภาคนี้เนี่ยนอกจากพัฒนานะครับเรื่องความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายการใช้ฮาคิแล้วมันก็พัฒนานะครับเรื่องการต่อสู้ด้วยแผนการต่อสู้ด้วยเช่นกันมันเหมือนเป็นการยก step ตัวเองขึ้นไปนะครับไม่ใช่ว่าจะแข็งแกร่งอย่างเดียวจะสามารถเพียงพอในการต่อกรศัตรูได้มันก็ต้องมีแผนมีมันสมองในการต่อสู้ด้วยซึ่งมันก็ได้กลิ่นอายมานะครับจากวันพีชยุคเก่าๆเลยที่เราได้รับชมก่อนหน้านี้และก็อาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้นะครับโซโลกับซันจินั้นรู้ trick บางสิ่งบางอย่างนะครับเพราะว่านี่มันอยู่ในเอลบาฟใช่ไหมภาคคนยักษ์บางทีแล้วคนยักษ์มาช่วยในการต่อสู้โซโลกับซันจินั้นอาจจะรู้บาง trick ในการต่อสู้ของพวกเขาที่เป็นสิ่งนะครับที่เป็นความลับของคนเอลบาฟนะครับเป็นสิ่งที่เป็นกลยุทธ์และการของเผ่าพันธุ์นี้อย่าลืมว่าเผ่าพันธุ์นี้อยู่กันมานะครับหลายร้อยหลายพันปีแล้วนะครับอย่างล่าสุดเนี่ยเกี่ยวกับหุ่นยนต์วิทยาศาสตร์ก็ สามพัน ปี มันอยู่มายาวนานขนาดนั้นมันคงมีวิทยาการบางสิ่งบางอย่างด้านการต่อสู้หรือบางสิ่งบางอย่างนะครับที่เกินกว่าพวกเราจินตนาการได้จะมาใส่ในตัวนะครับของโซโลกับซันจินะครับที่พวกเขานั้นจะร่วมมือในการต่อสู้หรืออย่างน้อยๆโซโลกับซันจินั้นนะครับบางทีแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้เขาอาจจะสู้แบบฉายเดี่ยวเกินไปหน่อยไม่ได้เน้นร่วมในการต่อสู้แต่ถ้าพวกเขานั้นร่วมมือในการต่อสู้มันก็เป็นการพัฒนานะครับ combo คู่ของสองคนนี้ในการต่อสู้ในอนาคตเพราะแน่นอนว่าการเป็นล่าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชนั้นเดี๋ยวมันก็ต้องมี combo นี่แหละในการต่อสู้นะครับกับระดับ top ๆของกลุ่มโจรสลัดอื่นหรือแม้กระทั่งเจอกับฝั่งรัฐบาลโลกมันก็ต้องใช้การร่วมมือของสองคนนี้นะครับบางทีแล้วการที่มีแค่อีโก้นั้นมันไม่สามารถทำให้คุณชนะได้นี่มันไม่ใช่บลูล็อกนะนี่มันก็คือวันพีชนั่นแหละวันพีชนั้นนะครับมันก็จะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้พวกเรานั้นรู้สึกตื่นเต้นรู้สึกสนุกและถ้าสองคนนี้ร่วมมือกันได้จริงๆแล้วล่ะก็นะครับแบบร่วมมือกันดีเลยนะผมเชื่อว่าจะเป็นการยกระดับพวกเขาไปอีกระดับหนึ่งเลยนะครับอย่างน้อยๆเขานั้นก็จะคู่ควรในฐานะมือซ้ายมือขวาของราชาโจรสลัดอย่างลูฟี่ที่จะเป็นในอนาคตและทุกคนคิดเห็นกันบ้างครับคิดว่านะครับในตัวของโซโลกับซันจินั้นจะพัฒนาตนเองขึ้นไปเยอะไหมในภาคนี้หรือนะครับบทบาทนั้นอาจจะไปมุ่งเน้นนะครับที่ฝั่งลูฟี่ฝั่งคนอื่นแทนนะครับจนทำให้สองคนนี้ก็อยู่ระดับที่คงที่ละกันไม่ได้พัฒนาตนเองมากมายอะไรนะครับอย่างเช่นภาคที่แล้วโซโลซันจิก็นับได้ว่าไม่ได้พัฒนาตนเองอะไรมากมายอะไรนะครับหมายถึงภาค เอ เค นะเป็นเพราะว่าพวกเขานั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีบทบาทเยอะแยะนะแต่ในภาคนี้ผมก็เชื่อว่าพวกเขานั้นจะเป็นบุคคลที่สำคัญละกันในการต่อสู้ในอนาคตก็ลองคอมเมนต์แสดงความเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ